โอเคนะครับก็กลับ
โอนทีวีแล้วมัน
ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับซึ่งหายไปนานเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะโอเคไปเลย
บ้าบ้าบ้า
No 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 honey no honey
เฮ้ยเฮ้ยโ
ใช้การใส่ข้าวปลาว้าว รู้การปลาแล้วพูดไปดิ
แต่ไม่ได้ติด
พี่ชายตัวเอง
เองควรภูมิใจในตัวเอง
มันถูกวะ
เองควรภูมิใจในตัวเอง
ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์กัน
ถึงฝันมันจะไกลไม่เป็นไรกูจะเอื้อมไปเอง ว่าเต๋อฟ้าพี่ชายถ่ายคลิปอะไรวะเนี่ย
เออไม่ต้องคิดเยอะมากนะครับทุกคนคือแบบ
กิดตามช่องพี่ตัวเองไว้แล้วกัน
เป็นอย่างนั้นนะครับทุกคนเออ
พี่เข้าหาหลานชายอยู่ ใช่
เฮ้อว้าว พี่ชาย คือผมอยากจะถามพี่จริงๆนะพี่ถ่ายคลิปผมเหรอ
ไม่ เปล่า
ใช่แล้วที่พี่ลงใน YouTube นั่นมันคืออะไรกันอะ
เปล่า
มาครับวันนี้ผมก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะในขณะที่ผมหายไปนานวันนี้ผมก็จะมากับ
เชี่ย
เล่นนะ
เชี่ย เชี่ย ฮะ
เอา
My DSTV
พี่วิวพี่มีคนด่าผมพี่อะไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวฟ้องพี่วิวแม่ง
What the fuck ได้เฉยอะ
ครับ
เออ
เออ
เร็ว
เออ เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์
พี่อยู่
เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์น้องชาย
พี่ลงคลิปอันนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออฉันเปล่า
นั่นเลยนะ คือแบบยังสวย
พี่ชายโรงเรียนพี่ใส่ชุดสีแดงเลยเหรอ
ใช่อะเย็นเจี๊ยบเลยอะ
โอเลยนะโอเลยนะโออะไรวะ
ทุกคน
โอ รุ่นอะไรรุ่นอะไรวายอะไรวายอะไร
หน้าขาวจริงด้วยทุกคน
โอเคพี่ต้องเข้าเกมมานะครับสำหรับเกมนะเขามีการอัปเดตใหม่นะคะ
เฮ้ยมึงไปส่องกูทำไมตอนเด็กวะ เถี่ยเอ้ย เอ้ย
พี่ชายลงคลิปอะไรบ้าบ้าวะเนี่ย
นี่ห้องร้องเพลงจริงไหมเนี่ย
ไม่คือพี่ลงคลิปบ้าอะไรของพี่นะ
พี่จะลบคลิปนี้ไปออก เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์รัว
ว้าวพี่ชาย
ๆจะลบคลิปนี้ไปออก
ว่าตึกฟักอะไรติดวะ
เดี๋ยวกูก็จะลบคลิปที่กูเปิดหน้าออก
ยังไม่ได้นอน บอกเช้ายัง
จบ
ปล่อยมองยาวมีสมัย
สวัสดีครับหัวห้องอันนี้ตุ่มร้องเพลงจริงไหมเนี่ย
เขาเรียกว่า
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงครับ แค่ทำคลิปเล่นๆเอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด
ผมไปดูคลิปพี่มาว่าโคตร Amazing
เดดิจิทุย Digital Circus
แหมอ้าย ขออนุญาตฝากคลิปตัวเองให้ขออนุญาตฝากช่องตัวเองหน่อยแล้วกัน
จุ๊บจุ๊บ เพียนไอ้ชี้เอ้ยขออีกหนึ่งอันได้ไหม เออเวลาไม่เคยคอยใคร เราปีพระโจโย เราปีพระโจโยพุงโตโตชักตึกตึกตึงโจโยตึกตึกตึง วันเวลาไม่เคยคอยใคร วันเวลาไม่เคยคอยใคร
พี่ชายไปเข้าค่ายมาแล้วไงอ่ะ
วันเวลาไม่เคยคอยใคร ดูสิวันเวลาไม่เคยคอยใคร สองทุ่ม58อะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
อืม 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 อืม
What the fuck ทำ เออ ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ
จากกล้วยกล้วยทอด กูพอแค่ 6 นาที